สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลค่ะ วันนี้นะคะก็มาเอาสับปะรด ไปให้คำแพงค่ะ เป็นสับปะรดที่ได้จากโครงการของพ่อแฝดนะคะ ที่ว่ามีสับปะรดหรือมีหญ้าให้ช้างตกงานค่ะ ก็ไปลงทะเบียนไว้นะคะ อันนี้ก็มีสับปะรดมาลงแล้วอยู่มารับ มาเอาสับปะรดที่สวนช้างไทยๆนะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่คำแพงอยู่มากค่ะ เขาก็แบ่งไว้เป็นกองไว้ให้แล้วนะคะ มีหลายเชือก อยู่ที่นี่เขาก็มีประมาณ 8-9 เชือก ประมาณนั้น 9 เชือก 10 เชือก ไม่แน่ใจค่ะ พี่ที่ดูแลอยู่ตรงนี้นะคะ พี่นกก็เขาก็แบ่งให้เป็นกองกองไว้แล้วค่ะ เป็นกองให้เท่าๆกันนะคะ นี่ก็เป็นรอบแรกที่คำแพงได้รับค่ะ ก็เลยถ่ายวิดีโอขอบคุณพ่อแฝด แล้วก็ขอบคุณ FC และขอบคุณทุกคน ทุกๆคนที่ทำให้มีโครงการนี้ขึ้นมาช่วยช้างนะคะ เพราะช้างก็ตกงานหลายเดือนแล้ว ทำให้ช้างได้มีสับปะรดเพื่อเป็นอาหารเสริมสำหรับหญ้านะคะ นอกเหนือจากหญ้าที่ได้กิน คำแพงก็หลายเดือนแล้วค่ะ ไม่ได้กินต้นสับปะรดคำแพงคงจะดีใจ ช้างหลายๆเชือกก็ดีใจ ควานช้างก็ดีใจ แล้วก็ขอบคุณ จากใจเลยค่ะ ที่ทำให้มีโครงการนี้ช่วยช้าง ก็ขอให้ทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกคนค่ะ พี่เขา รถสับปะรดเขามาลงเสร็จแล้วเขาแบ่งเสร็จแล้วเขาก็โทรบอกนะคะ ก็เลยได้มาเอา ช่วงนี้มีสับปะรดก็จะเบาแรงของควานช้างขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มหาหญ้าลำบากแล้ว ไม่มีฝนก่อนหน้านี้ฝนตกน้ำท่วมหลายที่ก็ทำให้หญ้า ตายนะคะ เน่า รากเน่าตาย พอช่วงนี้จะขึ้นมาใหม่หน่อยก็แดดค่ะ ทั้งลมทั้งแดด ก็โชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้สับปะรดมาช่วยด้วย แล้ว เยอะนะคะเนี่ย ก็น่าจะได้หลายวันอยู่ ขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาไปให้คำแพงเลยจ้า ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เอาสับปะรดที่ได้จาก พ่อแฝดนะคะ เสือสิงห์มาให้คำแพงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแพงไม่ได้กินสับปะรดนานแล้วค่ะ ดูว่าคำแพงจะตื่นเต้นกับสับปะรดไหม ทางลงก็จะ นิดลำบากนิดนึง <laughs> แพง เฮ้ย เฮ้ย คำแพงเห็นสับปะรด เห็นต้นบักนัด พ่อใหญ่ไปไส พ่อใหญ่ไปหาเกี่ยวหญ้าบ่ออม สงสัยคุณตาไปเกี่ยวหญ้าให้คำแพงนะคะ หญ้าหมดแล้ว เฮ้ย มื้อนี้ได้กินบักนัด มื้อนี้คำแพงสิได้กินบักนัด นี่จ้า ขอบคุณพ่อแฝดที่มีโครงการดีๆ นะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ทำให้มีโครงการนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ คำแพงได้กินสับปะรดแล้วจ้า มีซอมเบิ่งนำนะคะ ซอมเบิ่ง <laughs> ถึกใจบ่ ถึกใจคำแพงบ่จ้า โดนแล้วเนาะ บ่ได้กินบักนัด โอ้ย มุมนี่มืดๆ เนาะ นี่ ให้คำแพงกินเต็มที่เลยจ้า หลายคนก็สิว่าขนาดคำแพง <laughs> ขนาดคำแพงบ่ได้กินบักนัด คำแพงยังหุ่นดีปานนี้ <laughs> คุณตาเขาฮักเขาหวงแฮงเนาะ คุณตาบ่ให้ขาดหญ้าได้เลย ตะปุตะแปะ หามุมกล้องบ่ได้เลย มืดๆ อะ ก็ขอขอบคุณพ่อแฝด เสือสิงห์ แล้วก็ FC ทุกๆ คนที่เฮ็ดให้มีโครงการนี้เด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคำแพง แล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คำแพงจ้า ขอบคุณหลายๆ ก็ฝากติดตามช่อง กดกระดิ่งให้ช่องพังคำแพงอีกแหน่เด้อจ้า นี่ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเอาไปลงหญ้า เอ้ย ลงบักนัดไว้ให้เขาอยู่เลาะเฮียนเนาะ เลาะหม่องพ่อใหญ่อยู่ ให้พ่อใหญ่ได้เอาให้เขายามคืนได้ง่ายๆ จ้ะ เดี๋ยวสิไปลงบักนัดซอยพี่เพิ่นก่อน นี่ก็ส่ำนี้ก่อนจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ช่องพังคำแพงชาแนลเด้อจ้า สวัสดีจ้า